สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อีสานมีเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอน กลุ่มพรานกับป่ากินคนตอนที่3เรื่องราวจะเป็นเช่นไร เชิญรับฟังได้เลยครับ หลังจากที่นายพจน์ได้ยิงเสือโคร่งตัวนั้น แล้วมันก็ได้กระโจนหนีไปในความมืด แต่ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวนาน พลานเมฆกับพลานสิงห์ได้ปลูกเสกควายธนูขึ้นเพื่อระวังภัยเพราะไม่รู้ว่าเสือโคร่งตัวนั้น มันจะบาดเจ็บมากน้อยสักเพียงไหน หรือบางที มันอาจจะอาฆาตพวกเขาแล้วก็เป็นได้ ส่วนเวรยาม พวกเขาก็จัดเพิ่มขึ้นถึงผลัดละ5 คน เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น พวกเขาที่ไม่ได้เข้าเวรก็ยากที่จะหลับตาลงได้ บางทีก็ถึงขั้นกับหูแว่ว ว่าได้ยินเสียงฝีเท้าของอะไรบางอย่าง มาเดินอยู่รอบๆบริเวณแถวนั้นถ้าหนักหน่อยบางคนก็คิดมาก ก็ถึงกับบอกว่าได้ยินเสือคำรามอยู่ไม่ไกล และแล้วค่ำคืนนี้ก็ผ่านพ้นไป เช้าวันใหม่ได้มาถึงพวกเขาก็ผลัดกันลงไปอาบน้ำที่น้ำตก แล้วก็ย่างเนื้อกวางที่เหลือ และห่อไว้เป็นเสบียงเพื่อกินระหว่างทางอีกด้วย แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งกินมื้อเช้ากันอยู่นั้น บางคนก็เสนอขึ้นว่า พวกเขาควรเดินทางกลับออกไปจากป่าแห่งนี้ให้เร็วที่สุด แต่บางส่วนก็บอกว่า อยากจะลองล่าเสือดูสักครั้ง แถมนายจำเริญยังพูดสำทับอีกว่าเรามีอาวุธปืนครบมือขนาดนี้ไหนจะมีพรานเมฆกับพรานสิงห์อยู่ด้วยอีกเสือแค่นี้จะไปกลัวมันทำไม เมื่อคนที่กลัวโดนคำปลุกเร้าจากนายจำเริญต่างก็มีจิตใจที่ฮึกเหิมขึ้นกล้าที่จะเดินผจญภัยต่อ เช่นนั้นแล้ว พวกเขาจึงรีบจัดการกับมื้อเช้า แล้วพากันรีบเก็บข้าวของพร้อมกับเสบียง จากนั้นก็ออกเดินทางต่อโดยจุดหมายของพวกเขาก็คือแกะรอยตามเสือตัวเมื่อคืนไป ตัดมาทางฝั่งเสือโคร่งที่มันโดนนายพจน์ยิงเมื่อคืนกระสุนก็จ่อเข้าตรงแถวช่องท้องของมันมันจึงใช้แรงทั้งหมดที่มี รีบวิ่งไปให้ไกลที่สุด ด้วยความที่มันเป็นเสือโคร่งที่ตัวใหญ่มาก เรี่ยวแรงก็ค่อนข้างจะมีเยอะ มันจึงวิ่งเลยเข้ามาในเขตป่าอาถรรพ์แบบไม่รู้ตัวแต่บาดแผลที่มันได้รับ ก็ฉกรรจ์พอสมควร ในที่สุด มันก็ล้มลงสิ้นใจตาย ในป่าอาถรรพ์นั้น แต่สัตว์ป่าและธรรมชาติก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่แล้ว ด้วยพลังอำนาจแห่งป่าอาถรรพ์ไม่รู้ว่าความโชคดีหรือเรื่องบังเอิญพลังของป่าอาถรรพ์ก็ได้ไหลเข้าสู่ร่างของเสือโคร่งตัวนั้น ชั่วอึดใจเดียวบาดแผลที่มันได้รับก็หายไปภายในพริบตาแล้วมันก็ลุกขึ้นภาพของกลุ่มคนเมื่อคืนทุกคนไหลเวียนอยู่ภายในหัวของมัน ดูเหมือนว่าตอนนี้ มันจะไม่ใช่เสือโคร่งธรรมดาอีกต่อไปแล้ว มันคำรามออกมาเสียงดังก้องป่า จนไปถึงหูของพรานเมฆกับพรานสิงห์ เพราะพรานทั้งสองมีวิชาอาคม พวกเขาจึงได้ยินเสียงของเสือตัวนี้ แต่ทุกคนที่เหลือกลับไม่ได้ยินอะไรเลย พรานทั้งสอง ส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดก่อนจะบอกกับทุกคนว่าเสียงเสือมันดังมาจากทางทิศไหน นายจำเริญกับพวกก็บอกให้พรานทั้งสองรีบนำทางไปโดยเร็วอย่าได้รอช้า ทั้งหมดจึงรีบออกเดินทางต่อ บางทีก็ถึงกับกึ่งวิ่งกึ่งเดินถึงนายจำเริญกับพวก จะมีอายุค่อนข้างเยอะแต่พวกเขาเป็นทหารที่ยังประจำการอยู่จึงได้ออกกำลังกายอยู่สม่ำเสมอไม่มีใครแสดงความเหน็ดเหนื่อยออกมาเลย ไม่มีใครแสดงความเหน็ดเหนื่อยออกมาพวกเขากลับมีแต่ความตื่นเต้นเสียมากกว่า ด้วยที่พวกเขาเดินทางแบบไม่หยุดพัก ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงเขตที่จะเข้าไปในป่าอาถรรพ์ พรานเมฆก้าวขาเข้าไปเป็นคนแรก เขาสัมผัสได้ทันทีถึงพลังอำนาจของป่าอาถรรพ์แห่งนี้ เขาถึงกับชักเท้ากลับมีหรือกลุ่มของนายจำเริญจะพากันถอยหลังกลับ นายจำเริญกับพวก ยังยืนยันกับพรานทั้งสอง ว่าจะเดินทางเข้าไปในป่าเบื้องหน้าต่อไป แล้วพรานเมฆกับพรานสิงห์ก็นำทางต่อตลอดทางที่พวกเขาเดินผ่าน พวกของนายจำเริญพวกเขาก็ไม่ได้ประมาททำเครื่องหมายไว้ตลอดทางพวกเขาเดินทางมาครู่หนึ่งก็ต้องหยุดพักกินข้าว เพราะตลอดทาง พวกเขายังไม่ได้หยุดพักเลย ทุกคนต่างก็นำห่อข้าวออกมากิน พูดคุยกันบ้างเพียงเล็กน้อย สายตาสาดส่องไปรอบๆบริเวณเพราะพวกเขาสังเกตว่า ทำไมต้นไม้ในป่าแห่งนี้ ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็คล้ายคลึงกันยิ่งนัก ส่วนพรานเมฆกับพรานสิงห์ ก็บอกกับทุกคน ถึงความอันตรายในป่าแห่งนี้ แล้วบอกให้ทุกคนเกาะกลุ่มกันเอาไว้ อย่าแยกตัวออกไปไหนคนเดียวเด็ดขาด ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนยิ่งต้องระวังตัวให้หนัก ถ้ามีใครมาเรียก ไม่ว่าจะเป็นหญิงสาวหรือคนที่รู้จัก ก็ห้ามออกไปเป็นอันขาด ทุกคนก็พยักหน้าเชิงรับรู้ เวลาผ่านไปครู่หนึ่ง เมื่อพวกเขากินข้าวจนอิ่มแล้วก็ออกเดินทางต่อ ป่าแห่งนี้มีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นหนาทึบ เถาวัลย์คดเคี้ยวไปมาห้อยละโยงละยางเต็มต้นไม้ไปแล้วอยู่ๆเสือโคร่งตัวนั้นที่มันซุ่มดูพวกเขาอยู่ตลอดเวลา มันก็ตัดสินใจวิ่งเข้าจู่โจมพวกเขาด้วยความรวดเร็ว ประสาทสัมผัสของพรานเมฆกับพรานสิงห์ก็เร็วเช่นกัน ทั้งสองหันกระบอกปืนใส่เสือตัวนั้นแล้วเหนี่ยวไกล เสียงปืนลูกซองของทั้งสองดังกัมปนาท เสือโคร่งตัวนั้นถูกยิงในระยะประชิด กระเด็นถอยหลังออกไปหลายเมตรตามแรงกระสุน และล้มลงกับพื้น ครู่เดียวเสือตัวนั้นมันก็ลุกขึ้นแล้วสะบัดตัวเพียงเล็กน้อยจ้องมองมาทางทุกคนก่อนมันจะหันหลังวิ่งจากไปด้วยความรวดเร็ว เมื่อเห็นเช่นนั้น พรานทั้งสองก็หันมาพูดกับทุกคนว่า เสือตัวนี้มันไม่ใช่เสือธรรมดาอีกต่อไปแล้วทางที่ดีพวกเราควรเดินทางกลับออกไปจากป่าแห่งนี้ดีกว่าเมื่อทุกคนเห็นแล้วว่า เสือตัวนี้กระสุนของพรานทั้งสองยังทำอะไรมันไม่ได้ทุกคนจึงเห็นด้วยที่จะเดินทางกลับออกไป แล้วทุกคนก็ไม่รอช้ารีบเดินทางกลับออกไปทางเดิมทันที พวกเขาเดินทางอยู่เกือบ2 ชั่วโมงก็ยังหาทางออกจากป่าแห่งนี้ไม่ได้ ทั้งๆที่ตอนพวกเขาเข้ามา ใช้เวลาไม่น่าเกินครึ่งชั่วโมง พรานเมฆกับพรานสิงห์ก็พยายามใช้วิชาอาคมที่ได้ร่ำเรียนมาเปิดทางออกจากป่าอาถรรพ์แห่งนี้ให้ได้ แต่ดูเหมือนว่า วิชาอาคมของทั้งสองจะไม่เพียงพอที่จะเปิดทางออกได้ในตอนนี้และเวลาตอนนี้ก็ใกล้มืดเต็มทีพรานทั้งสองจึงแจ้งกับทุกคนว่าคืนนี้เราจะค้างแรมกันที่นี่ พรุ่งนี้ค่อยหาทางออกกลับออกไปใหม่ทุกคน ก็ยินดีทำตามคำแนะนำของพรานทั้งสอง แล้วพวกเขาทั้งหมด ก็ช่วยกันกางเต็นท์ทำที่พักขึ้นและพยายามหาเก็บไม้เก็บฟืนบริเวณแถวนั้น มากองรวมกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เวลาผ่านไปนานพอสมควร ดวงตะวันลับขอบฟ้าความมืดคืบคลานเข้ามาแทนที่ กองไฟถูกก่อขึ้น อาหารกระป๋องในกระเป๋า ของพวกเขาถูกนำออกมาอุ่นกิน ระหว่างนี้ พรานเมฆกับพรานสิงห์ ก็นำกระสุนทั้งหมดที่มีออกมากองรวมกันบนผ้าขาวม้า ก่อนจะช่วยกันปลุกเสกขึ้น เมื่อทุกคนทำหน้าสงสัย พรานเมฆจึงพูดขึ้นว่า กระสุนธรรมดา คงทำอะไรเสือตัวนี้ไม่ได้ นี่คือกระสุน ที่พวกข้าทั้งสองช่วยกันปลุกเสกขึ้น รีบนำเอาไปบรรจุไว้เหมือนเดิมเถอะ แล้วทุกคน ก็แจกจ่ายกระสุนกันไป เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อ โปรดติดตามในตอนต่อไปด้วยนะครับ ก่อนจากกันไป ก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง อีสานมีเรื่องเล่าด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ